โอ้รถใครครับเจ้าของรถไปไหนหมดครับผม899ฟาสลูฟิต789เสียโป้ยวาจิตาตอง8เสียยิ่งครับผม55เสียยิ่ง99รถผมเองครับ <laughs> โอ้อันนี้เบอร์12เก่งตะลอน4ตะลอนขี่นะ <laughs> เสียเก่ง โอ้รถเสียสอนครับรถเสียแม็กครับผม รถเสียสอน เชฟแอดครับผม สุวรรณีรับเบอร์ เห็นว่าไซบีเรียนยังมึนนะครับแต่ ทีลีนใช่ไหม ครับแต่ มานางไม้ก็มาติ่มไว้เบลมึนเลยแต่ เสียแม็กลานยางครับผมสุวรรณีรับเบอร์ครับผมวันนี้ ทริปพิเศษครับ ขี่เลาะห้วยเลาะป่ายางครับผม ดูนะครับมีกี่คันครับผม โอ้โห น่าจะ10เกือบ20ตอนนี้นะครับผมอยู่อำเภอพลสวรรค์ครับผมจังหวัดนครพนมทริปสุวรรณีรับเบอร์ครับผมเลาะสวนยางเลาะห้วยหินคะแนนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16เสียบอยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจ
โอ้วันนี้ไปไสครับผม16 คันนะครับวันนี้
วันนี้มาจะ เสียเพื่อนจะพาไปล่องน้ำโขงครับ
โอ้ครับผมเดี๋ยวมาพบกับเจ้าภาพเราหน่อยนะครับผมเสี่ยแม็กสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผมไปได้นอกเมื่อนี่ไปไส
วันนี้จะพาไปเที่ยว นครพนมครับ
โอ
จากโพนส้วรรค์ครับ
ครับผมเส้นทางไปไหนครับผม
เส้นทางไปสะพานมิตรภาพแห่งที่3ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โจมสวัสดีครับผม
ครับผมนี่ครับ
โอ้เสี่ยโอมท่าทรายนะครับผมเชฟแอดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้แซดครับ โอ้โหสอนครับผมโอ้โหเสียสอน โอ้เสียบอยเจ้าเก่าครับผมโอ้โหต้องมีทุกทริปครับผม มียังฝาก จักหน่อยบ่ครับผม เสียพรครับผมสวัสดีครับเสียพรนำโสมทุกทริปครับผม
วันนี้ก็ภูมิใจมากนะครับที่ได้มาสอนเทคนิคเสียยิ่งเสียยุ่งเสียปุ้ยครับ
เสียยุ่งโอ้ครับผม
นี่มืออ่อนๆครับ
โอ้น้องไม้ครับผมโอ้ขออนุญาตสัมผัสมือจากบาทนะครับผมโอ้น้องไม้เสียยุ่งจากเซกานะครับผมยิ่งเจริญเซกาเท่าไหร่น้อง
พี่โจ
ครับผม โอ้ครับผมเสียยุ่งครับผมอ้าวโอ้เสียปุ้ยเดี๋ยวโอ้ต้นนี้กำลังเก็บตังค์อยู่ครับผมครับผม
เก็บค่าคุ้มครองครับ
โอเคครับอ้าวเสียฟาดครับผม
ใช่ครับ แล้วก็
เสียฟันรายงานตัวนะครับผม
ยอดทีมครับทริปแรกแห่งปีครับผม
โอ้โหครับผมอ้าวแจ็คเมียนายเนี่ยก็ไม่เคยพลาดทุกทริปครับผมโอ้โหนี่
ทริปแรก 65
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขาประจำครับเสียยิ่งครับผม
โอ้กระจายเอาแล้วเนาะ
โอเคครับผม
สำรวจเส้นทางครับทริปสำรวจเส้นทาง้โพนสวรรค์ท่าอุเทน
โอ สุดยอดครับผมอ้าวเดี๋ยวเจอกันครับผม
ล่องน้ำโขง
ครับผมเอาแต่งตัวครับแต่งตัวตกลงกันอีกทริปนึงก็ได้ <laughs> ถึงได้เข้าทิมทริปใดก็ได้ โอ้ยูทูบเบอร์ถึกทิมตลอดเลย พิเศษโอ้สวัสดีครับแม่บ้านเจจูครับผมเจหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหได้ยังกินครับมื้อนี้
ตำบักหุ่ง
โอ้โหตำมะฮุง
ขาดไม่ได้
โอ้ขาดไม่ได้โอ้ได้ยังกินครับ ลาบยังครับไอ้
ลาปะตองครับ
โอ้ลาบปะตอง จากในพันบดีแม่นางเบลครับ โอ้เอาถ้าเดินพ่อบ้านไปประมาณจักชั่วโมงครับเนี่ย คำพุละเพิ่นว่าเจ๊จิ๊บสวัสดีครับ
ค่ะพี่โจประแดกตอน
โอ้ใส่ครับ
ม่วงปลาจ้ะ
โอ้น้ำลายแตกนะครับปลาผักขนาดเลย
ประแดกปลาขาว
อ้าวแต่งตัวครับแต่งตัวครับ
เจ้าว่าเราถึงเมื่อไงอยู่ ลงทุนนะครับเราลงทุนเลยนะเจ้า
อ้าวใหญ่ที่พิเศษของเราครับสุวรรณีรับเบอร์ครับผมตะลุยป่ายางนะครับผมอ้าวว่ามีใครบ้างแจ็คเมียนายครับผม เสียบอยบางคนหินอ่อนโอ้โหเสียพรน้ำโสมครับผมสวัสดีครับเสียแม็ก แซดครับผมเชฟแอดครับผมโอ้โหสอนครับผมสอนผ่าตัดครับ
แล้วเจอกันที่หาดทราย
โอ้โหป๊อปปลายาง โอ้อมท่าทราย
เก่งตลอด
เก่งตะลอนสี
กีด
เออตะลอนขี่ <laughs> โอ้ยอันนี้รถผมเองโอ้ยิ่งเจริญซีฟู้ด
สบายครับ
ครับผม เสียยุ่งยิ่งเจริญซี เซกาครับผม เสียโป้ยวาจิตา ฟาดลูฟิต บอยคลินิกมือถือครับผมเจ๊เจ็บคลินิกมือถือในบ้านประสงค์ เอาเดินทางครับแต่งตัว อันทายูทูบเบอร์อยู่ปากซอยนะเด้อ เอามาฟาดลูฟิต โอ้สุดยอด โอ้สุด เสียยุ่งเซกาครับผมจัดมาครับผมเอาอัพเร็ว เร่งครับเร่ง โอ้ยอดเยี่ยมมากครับผม อันนี้คือด่านแรกครับผมถือว่าทางผ่านห่วยครับ สบายเลยครับผม แม่โอ้ซอส โอ้ขึ้นสบายเลยครับผม มาอัดเลย โอ้สุดยอดครับผม
เป็นไงครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับผม โอ้กำลังชีวิตนะครับเนาะ กำลังชีวิตเลยโอ้ย
ใช่ใช่
ตบปะยางเลยตบปะยาง ตบปะยางบ่ มาเลยมาเลย มาเลยโอ้ย ท่านนี้คือไปสุดท้ายเดี๋ยว บ่ไล่นี่ไล่ขวางไล่ขวางเขามันจมเลยแต่ว่ามันบ่จมเลย
พี่โจมาไล่พี่ไหม พี่นี่
เอาเลยนี่มองนี่
มาเลย
นี่เดี๋ยว อ๋อมันจมอยู่ตอนนี้นะ บ่ได้เมื่อยครับแต่รถมันจม ต่อไปครับผม ต่อไปเสียยุ่ง เสียยุ่งเซกาครับผมจัดมา
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. Lost tequila With some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
เขาเรียกว่าเปิดลายใหม่ ครับผมโอ้สุดยอดครับผม
Say that you're looking real nice. We'll love to chat right now before I
นี่แหละครับผมการที่เฮาไปดูๆเฮาสิมีทักษะ
ครับ
เฮาสิมีทักษะในการล่มนะครับผมเฮ็ดในใดรถสิบ่ทับขาทับแขนเฮาเฮาต้องเทคโตออกให้มันได้ครับผม
โชว์ skill การล้ม
นี่แหละครับไผบ่เคยล่มก็สิบ่มีทักษะครับผมต้องล่มดุๆมันจึงสิมีทักษะในการที่เฮาจะลบรถลบเรือนะครับผม
มีมาสอนเทคนิคการลบถูกวิธี
ครับผมเขาต้องเทคตัวออกครับผมเดี๋ยวมันทับแข้งทับขาครับผม
Without you,
โอ้จุดพักเอสที่1นะครับสวนมะพร้าว
Think about you.
โอ้สุดยอดเลยครับผม
เอาแล้วครับ
โอ้โหเสียป๊อปวันนี้เป็นไงครับต่อหน้าต่อตาเลยครับวันนี้ เข้าพิษล่องเนาะ โอ้วันนี้เพิ่นบ่ล่มเนาะโอ้วันนี้เพิ่นล่มนี่ละว่าเพิ่นมาเทศวันนี่ โอ้เสียแม็กมี่ยังสิ เว้าบ่ครับผม
<laughs> บ่มีครับ
คลิปนี้
<laughs> ขอให้ม่วนครับ
โอ้ขอให้ม่วนครับเจ โอ้ขอแบบนี้หลายๆล่องนะครับผม มีจักล่องครับ
จังหวะครับ
โอ้ขอหลายๆล่อง
ร่อง
R300,
แล้ว
Marshall's on it. Lady titty,
ตอนนี้อยู่ที่จุด
พอดีสบาย
tipsy,
ครับผม
กำลังจะไปเซเว่น
จุดพักที่2ครับผมจุดพักที่2โอ้เสียบอยเป็นไงโอ้โหวันนี้เอา400มา ดูดีดงขนาดนะครับมันไม่ได้เนาะโดดดงดงครับผม
Free throw,
โอ้โหครับผมเกือบฟาดเกือบบวกเนาะเนาะ โอ้เดี๋ยวครับทางหลังยังบ่แล้วครับผม เดี๋ยวพาเล่นน้ำหัวหินแสดง เป็นไงครับโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ป๊อปป่ายางมาเองเลยครับไม่ได้เป็นไรครับผมวันนี้ โอ้สบายมากเลย
Smoking
อันนี้ของเก่งตะลอนขี่นะครับผม
Leaning,
ขับไปซ่อมไป
โอ้เปลี่ยนครับผม ขับไปซ่อมไป
Feeling
โอ้โห
lately when without
เปลี่ยนค่ายครับเปลี่ยนค่ายครับมาฮอนด้าครับ
Something really special made me think
โอ้เสียยุ่งจากเซกามาเองครับผมโอ้โหวันนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมโอ้โหวันนี้ เป็นไรน้อง เป็นอะไรอันยกโป้คือหยังครับผมยกโป้
หวานครับ
โอ้ยกโป้หวานบ่ขี่รถเป็นอะไรบ่ได้ถามว่าเราเป็นอะไร
จังครับไม่ได้ขี่โดนครับ
โอ้มือมันจังนะครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมมื้อนี้ สุดยอดตอนนี้ก็23 กิโลครับผม เพิ่ง23 กิโลครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
450 ครับ
첫눈에 반 한다 는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
ปล่อยมานอนครับ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보 는 나.
ครับ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
เก่งครับ ครับ พี่โจครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
ไปครับ เย้จะลงไหม
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดพักนะครับผมอยู่กลางแม่น้ำโขงครับผมฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งประเทศไทยครับผมฝั่งนั่นก็เป็นฝั่ง ท่าแขกบ่ครับผม เป็นฝั่งท่าแขกสปป.ลาวครับผมตอนนี้ทีมงานก็มาครบเบิดแล้วครับผมก็สิมีรถ DIY จักหน่อย รถเฮาก็จอด สะดุดสุดต่อเนี่ยจักหน่อยก็มีครับผม2คัน3คันนี่แหละครับผม เอาครับผมเดี๋ยวเบิ่งแนวกินเฮา โอ้ สวัสดีครับผมโอ้ดังไฟเฮ็ดหยังกินเนาะครับเสี่ยโอมครับผม
ย่างเนื้อครับย่างเนื้อ
โอ้ย่างเนื้อครับผมโอ้
ถึงว่าเนื้อมันจะเขียวๆ
สุดยอดโอ้เชฟแอดตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทยนะครับผมตอนนี้ โอ้ไปได้ครับเสียสอน DIY
สอนผ่าตัดครับเดี๋ยวผมเอาให้ผ่าตัดด้วย
โอ้สอนผ่าตัด DIY ครับผม โอ้ได้ยังกินกันเนาะครับเนี่ยเสียป้อนครับเสียบอยนี่สิโอ้ก้อยโอ้เขาเลยครับผม
มาครับพี่โจกินข้าวครับ
โอ้ ยสุดยอดเลยอาหารการกิน นี่คือฝั่งไทยโอ้แซ่บเลยครับผมนี่คือฝั่งไทยครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งของสปป.ลาวครับบ้านพี่เมืองน้องเฮาครับผมฟังผมครับผม ครับผมหากินข้าวได้แล้วครับป๊อบครับผม โอ้สุดยอดแบบไหนครับ เสียบอยไปไหนครับผม ครับสบายโอ้สบายเลยโอ้คนเสียป๊อบสุดยอดก็ต้องอันนั้นเลยเสียโป้ยครับผม โอ้กินข้าวเสียฟาดลูฟิตครับ
กินข้าวแม่น้ำโขงครับ
โอ้กินข้าวอยู่ระหว่าง นะครับเนาะเอ้าเสียเก่งครับผมเก่งตะลอน ขี่บ่ครับผม
แม่นครับ
<laughs> ขี่ไปสุดทางครับผม
I'm going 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 crazy.
ตอนนี้กำลังดังไฟครับเชฟแอดกำลังประกอบอาหารครับผมตอนนี้เชฟแอดนะครับผมประกอบอาหาร
ท่าน
โอ้ย่างอันนี้แล้วหน้าสิค่ำพอดีเนาะครับเนาะเบิ่ง
มื่นหุ้งไปแล้วครับ
I'm going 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 crazy.
<laughs> ไม่มาไม่รู้ครับต้องมาสัมผัสเองครับบรรยากาศอย่างนี้ครับผมต้องมาสัมผัสเองครับผม แม่นบอกครับเสียฟาด ต้องมาสัมผัสเองบอกครับผมโอ้ใครจะว่า โอ้เอาน้ำมา1 ขวดกับหัวใจมาครับผมกับลิงน้ำหมดอยู่ได้นะครับถ้าเหล้าหมดเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยครับเสียป่วย แม่นบอกครับผม <laughs> โอ้ครับผมโอ้ครับผม โอ้น้ำหมดอยู่ได้ถ้าเหล้าหมดอยู่ไม่ได้ครับ
ทางนะครับผม
เดินทางออกจากแม่น้ำโขงครับผมตอนนี้จากแม่น้ำโขงครับผม เดี๋ยวผมออกที่หลังครับผมตอนนี้รอเสียบอยกำลังเดินทางออกจากกลางแม่น้ำโขง เสียยุ่งอ้าวยิ่งยงติดแล้วครับผม
ครับผม
เสียยิ่งติดแล้ว สุดยอด ไปแล้วครับผม ไปครับเดินทางครับเดี๋ยวผมแต่งตัวก่อน เดี๋ยวพี่โจแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนคลิปกับผม 98.5 กิโลครับผม ปิดทริปกับผม 98.5 กิโลครับผม
คลิปรถสะอาดครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมตอนนี้กำลังเก็บรถกันนะครับผมตอนนี้โอ้โหอ้าวเสียยิ่งขึ้นแล้วครับผม ปรุด ยิ่งยงมาแล้วปรุด ก็ สุดยอดเลยครับผม เก็บรถแล้วครับตอนนี้ จบทริปแล้วครับผม 98 กิโลครับผม 98 กิโลครับผม สวัสดีครับผมปิดทริปแล้วครับผมวันนี้ 16 คันกลับโดยสวัสดิภาพครับผม ต่อไปก็รับประทานอาหารเย็นนะครับผม 16 คันโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับเจียมินครับผมโอ้โหเจจูครับผมสวัสดีครับโอ้โหกลับโดยสวัสดิภาพครับผม16 คันเลยเจจูมียังฝากถึงเจียป้วยบ่ครับผม
มีอะไรฝากมากนะคะ
คันดิเบอร์ มียังฝากถึงเจียบอยบ่ครับผมถึงโดยสวัสดิภาพ
ยังไม่เห็นเลยพี่โจ
โอ้กำลังเปลี่ยนส่งครับผม ถึงโดยสวัสดิภาพมียังฝากถึงเจียยิงบ่เจน้อยครับ ถึงโดยสวัสดิภาพแล้วครับผม โอ้โหให้ยังกินครับ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับผมโอ้โหครับผมอ้าว สำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับทริปนี้ขอบคุณเชียร์แม็ก เอาเชียร์แม็กกับผมกล่าวปิดทริปนะครับผม
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมเยียนกลุ่มเอ็นดูโร่โพนสวรรค์ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ครับผม กด subscribe นะครับผม
กด subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ ลุงโจพาตะลุยกดไลค์กดแชร์ครับผม เห็นไหมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม สรุปทริปครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
สนุกมากครับสบายเลยครับ
โอ้โหสบายเลย จนดังแดงมาครับผมมัน โอ้โหครับผมเอาฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผมขอลาไปก่อนปิดทริปแล้วครับบรรยากาศปิดทริปครับผม โอ้บรรยากาศปิดทริปครับผมโอ้แก้เหนื่อยกันเล็กๆน้อยๆครับผมโอ้ท่านประธานทริปว่าไงครับผมวันนี้
ขอบคุณที่มาเยี่ยมครับ
ชอบเข้มชอบบาง
ปิดทริปครับผม